เป็นเซตสีขาว
อือฮึ
นี่มาพร้อมการ์ดจอสีขาว
ว่ะ
จาก Galax เป็นตัว อาร์ จี บี ด้วยนี่ครับแต่ว่าตัวนี้คือพิเศษขึ้นมาอีกคือเป็นมีอะไรบ้าง CPU เครื่องนี้ไม่ธรรมดาเป็นตัวนี้เลยมันแน่นอนพอใส่เข้าในเคสตู้ปลาก็หลายคนอาจจะเคยเห็นกันมาแล้วซึ่งมันจะลงตัวสุดๆเพราะว่าถ้าเดี๋ยวเครื่องนี้เอาไปให้ช่างประกอบกันแล้วก็ไปดูขั้นตอนการประกอบ เสร็จแล้วเป็นไง ถ้ายังไม่เปิดไฟเป็นไงรู้สึกว่า สวัสดีผู้ชมทุกคน นี่ไปเอาการ์ดจอก่อนเลยวันนี้พามาประกอบเครื่องอีกแล้วครับซึ่งเครื่องนี้ เป็นเซตสีขาว
อือฮึ
นี่มาพร้อมการ์ดจอสีขาว
ว่ะ
จาก Galax เป็นตัว อาร์ จี บี ด้วยหูอย่างเฟี้ยวครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องนี้ราคาเท่าไหร่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบนี่ที่ประกอบไปด้วยการ์ดจอตัวนี้ค่อนข้างแพงถ้าถ้ามองแค่การ์ดจอนะมันเป็นไปได้ค่อนข้างกว้าง
อ่าฮะไอ เหรอ
สี่หมื่น เราก็เคยทำมาแล้ว
อือฮึ
อ่าโดยการ์ดจอตัวเดียวกันนี่เลยแต่มันขึ้นอยู่กับว่าองค์ประกอบอย่างอื่นมันมีอะไรบ้างนะครับอย่างวันนี้เครื่องนี้ในราคา สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันเป็นเครื่องลูกค้าอีกหนึ่งเครื่องนะครับแต่ว่าที่มาถ่ายให้ดูเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นเซตสีขาวนะครับเผื่อใครที่ชอบซึ่งสีขาวเราก็ถ่ายบ่อยๆนะครับเครื่องนี้ก็จะเป็นสีขาวยันการ์ดจอด้วยนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะที่เอามาใช้เป็นจากแบรนด์
อืม
Galax เป็นตัว One Click โอ ซี แล้วเป็นตัว แปดจิกตัว White Edition สีขาวความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือเป็นตัวนี่ อาร์ จี บี อ่าที่มันจะแพงกว่าตัวธรรมดาเริ่มต้นขึ้นมาห้าร้อยบาทเพื่อให้ได้เป็นตัวการ์ดที่เป็นตัว อาร์ จี บี ของ Galax นะครับแต่ว่าตัวนี้คือพิเศษขึ้นมาอีกคือเป็นสีขาวซึ่งมันจะแพงขึ้นมาน่าจะประมาณพันหนึ่งใช่เพราะว่าเป็นตัว อาร์ จี บี เพิ่มห้าร้อยแล้วก็สีขาวเนี่ยมันจะแพงกว่าตัวสีดำอีกห้าร้อยนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูอย่างอื่นซึ่งเครื่องเนี้ยจริงๆมันคือจะประกอบแล้วอะอันนี้รอเราถ่ายเฉยนี่คือเปิดรอประกอบแล้วถ่ายเฉยนี่คือจะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี่การ์ดจอที่จะใช้ก็อย่างที่บอกไปนะครับก็คือตัวนี้เลยคิดว่าน่าจะเป็นแบรนด์ที่กล่องการ์ดจอสวยที่สุดแล้ว มีอะไรบ้าง CPU เครื่องนี้ไม่ธรรมดาเป็นตัวนี้เลย ไอ ห้า สิบสาม ห้าร้อย นะครับถึงจะไม่ใช่ตัวท็อปเรียกว่ามันคือตัวกลางของ Gen สิบสามแล้วกันมันคืออยู่ระหว่างตัว สิบสาม สี่ร้อย สี่ร้อย เอฟ นะครับกับระหว่าง สิบสาม หกร้อย เค เค เอฟ นะครับตัวนี้คือ สิบสาม ห้าร้อย พอ thread เขาที่ได้มาเนี่ยมันก็จะเหมือนตัวท็อปอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็จะต่างกันเรื่อง Turbo Boost ซึ่งตัวนี้ ได้ core thread มา สิบสี่ core ยี่สิบ thread ซึ่งจะมากกว่าตัว สิบสาม สี่ร้อย มาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าถ้า สิบสาม สี่ร้อย มันจะเป็น สิบ core สิบหก thread นะครับตัวนี้ได้เป็น สิบสี่ core ยี่สิบ thread ก็เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยราคาก็เหมือนกันแต่ว่าแลกด้วยความแรงที่สูงขึ้นประมาณหนึ่งก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับมาที่บอร์ดก่อนแล้วกันตัวนี้จะเป็นบอร์ดตัว B เจ็ดหกศูนย์ M P เป็นตัว Pro Series DDR4 จาก เอ็ม เอส ไอ นะฮะ ก็จะใช้เป็นบอร์ด B Series จาก เอ็ม เอส ไอ ตัวแรมนะครับ เป็นแรม โอ้โห โดดๆเลยตัวเดียว สิบหก กิก DDR4 สามพันสองร้อย จากแบรนด์ Silicon X Power Storage หน่วยความจำ SSD M.two ห้าร้อยสิบสอง กิก nvme จาก Hisimili Speed สามพันห้าร้อย อันนี้ธรรมดาเลย แรม SSD ธรรมดามาก ตัวชุดน้ำนะครับ ระบายความร้อนให้ CPU ก็จะเป็นตัวสีขาวนะฮะ จากแบรนด์ Xiaomi เป็นตัว Coolman สีขาว ซึ่งมันแน่นอนพอใส่เข้าในเคสตู้ปลาก็หลายคนอาจจะเคยเห็นกันมาแล้ว ซึ่งมันจะลงตัวสุดๆ เพราะว่าถ้าใส่ไปข้างบนปั๊บพัดลมเคสเนี่ยมันจะเต็มไปอะสิบตัวนะฮะ ของเดิมของเคสเนี่ยจะมีมาให้อยู่แล้ว เจ็ด ตัว ถ้าใส่ชุดน้ำปิด สาม ตอนอีกนะครับ ชุดน้ำปิด สาม ตอนจะมีพัดลม สาม ตัวนั่นเองก็คือจะเรียงพัดลมด้านบนอีก สาม ตัวก็คือเต็มเคสแน่นมากนะครับ มาต่อที่ power supply ฮะ ตัวนี้ใช้เป็น Silverstone เป็นตัว เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทบอลนะครับ ซึ่งปกติก่อนหน้านี้ที่ใช้ใน rate นี้จะเป็นตัวไว้แต่ว่าจะเป็นแบรนด์ Telmontech นะครับ แต่ว่าตัวนี้ได้ได้ดีขึ้นมาในราคาที่เท่าๆกันแหละนะครับ เป็นแบรนด์ Silverstone ซึ่งตัวสายของตัวรุ่นนี้นะฮะ เฉพาะรุ่นนี้นะฮะ รุ่นอื่นก็อาจจะแตกต่างกันไป แต่รุ่นนี้พิเศษที่สายเขาจะค่อนข้างสวยแบบนี้ จะเป็นสายเส้นสีดำแบบนี้นะครับ เวลาจัดสายออกมา เวลาสายที่มันออกมาเนี่ยมันจะดูดีนะครับ มันจะดูเรียบร้อย โดยที่ไม่ต้องใส่สายถักนะครับ อ่ะ แล้วก็เคสตู้ปลาสีขาว Projector Vision หนึ่งสองสอง นะครับ อ่ะ ประมาณนี้เลยเครื่องนี้ที่พิเศษขึ้นมามีอะไรบ้าง มี CPU อ่า มี CPU ที่โอ้แจ่มเลย อันนี้คืออีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวแรงที่คุ้มค่านะครับ อาจจะไม่ได้แรงเวอร์ ไม่แบบไม่ใช่ลงท้ายด้วย K ที่จะไป overclock speed นะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยซื้อตัว K ไปก็ไม่ได้เอาไป overclock นะ ก็คือใช้เดิมๆแบบนั้นแหละ ก็คือถ้าถ้าเอาตัว K ไปไม่ overclock มันก็ใช้แบบนี้ดีกว่านะ เออ เพราะว่าส่วนมากคือตัว K คุณสมบัติที่ที่โดดเด่นของมันก็คือสามารถเอาไป overclock เพิ่ม speed นั่นเอง อ่ะ บอร์ดก็จะเป็นบอร์ด B นะครับ ซึ่งถ้าถามว่า สิบสามห้าร้อย ใส่บอร์ด H ได้ไหม มันก็ใส่ได้เลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยสมน้ำสมเนื้อกันเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็น สิบสามห้าร้อย ขึ้นไปอย่างเงี้ย ก็ควรจะเป็นบอร์ด B ขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าอย่างถ้า สิบสามสี่ร้อย เอฟ ใส่บอร์ด H มันก็ยังไม่ค่อยน่าเกลียดไง มันก็ยังโอเคอยู่นะครับ อ่าแล้วก็การ์ดจอเนี่ยก็จะเป็นตัวสีขาว แล้วก็เป็นตัว อาร์ จี บี ที่เป็นพิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับ มีตัวเคสนะครับที่เป็นเคสตู้ปลา Projector Vision หนึ่งสองสอง แล้วก็มีชุดน้ำปิด สาม ตอนนะครับ power ด้วย เพราะว่าปกติสเปคเนี่ยก็จริงๆ power เจ็ดร้อย ก็ใส่ได้ เพราะว่ามันไม่ได้กินไฟอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะจัดเป็น power เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบพัทบอลให้เลยนะครับสามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ
พัน
นะครับก็ราคานี้คือราคารวมจะส่งอะไรเรียบร้อยแล้วภาษีมูลค่าเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลูกค้าท่านใดที่ต้องใช้ใบกำกับภาษีก็แจ้งได้เลยไม่ไม่ต้องบวกเพิ่มนะครับอ่ะเดี๋ยวเครื่องนี้เอาไปให้ช่างประกอบกันแล้วก็ไปดูขั้นตอนการประกอบนิดหน่อยแล้วออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูพร้อมกันไป
เป็น
ร้านไหนบ้างในประเทศ
การ์ดจอกับร้อน
เสร็จแล้วเป็นไง ถ้ายังไม่เปิดไฟเป็นไงรู้สึกว่าสวยไหม
สวย
ตืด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  ก็ เฉยๆเห็นเบื่อแล้วแต่ถ้า user ก็ว้าวอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นความรู้สึกร้านก็คือ มันออกเยอะมากสำหรับเครื่องทรงนี้แนวนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นคอมที่แบบว่า จัดเต็มอลังการเดี๋ยวไปเปิดให้ดู
อ่า
นี่มาแล้ว ซึ่งจริงตัวนี้มันมีรีโมทปรับได้นะมันใช้รีโมทในการปรับไฟขอรีโมทไหมเดี๋ยวเอารีโมทมาปรับไฟให้ดูว่าแต่ละสีมันจะแบบว่าให้ความรู้สึกยังไงอ่าแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นแบบ random ไปเรื่อยนะอันนี้ก็เออถ้าถ้าถ้าเป็นโหมดนี้มันก็จะเห็นว่าเออเปลี่ยนไฟเป็นยังไงอะไรยังไงแต่ว่าสำหรับตัวการ์ดจอเนี่ยเขาจะไม่ได้เปลี่ยนไปตามนี้นะเพราะว่าตัวการ์ดจอเนี่ยจะลิงก์ไปที่ตัวบอร์ดซึ่งก็เดี๋ยวต้องปรับผ่าน
ค่ะ
ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บแต่จริงๆการ์ดจอเปลี่ยนไฟได้เดี๋ยวดูให้อีกทีหนึ่งนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่เฟี้ยวจัดนะฮะก็ เด่นๆเลยคือการ์ดจอสีขาวที่มีไฟนะครับซึ่ง <coughs> จริงๆถ้าใครอยากได้แต่ว่าการ์ดจอสีขาวแล้วไม่ต้องเพิ่มเงินเราก็มีเป็นตัวเลือกให้นะก็คือตัวนี้ นี่ สี่ศูนย์หกศูนย์ Inno ทรี ดี ซึ่งตัวนี้แต่ว่ามันไม่มีไฟแต่ว่าเป็นได้เป็นการ์ดจอสีขาวก็สวยเหมือนกันนะครับที่ใส่ไปก็คือตัวเดียวกันกับตัวนี้นี่ ก็คือเหมือนกันทุกอย่างต่างกันที่สีนะครับซึ่งแพงกว่ากันอีกห้าร้อยบาทจากตัวธรรมดาก็คืออย่างตัวนี้ตัวธรรมดาไม่มีไฟเป็น Inno ทรี ดี สองพัดลมก็ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับถ้าอย่างอันนี้เพิ่มมาห้าร้อยแต่ถ้าเป็นสีขาวเหมือนเครื่องนี้ก็เพิ่มอีกห้าร้อยก็จะแพงกว่าปกติพันหนึ่งนั่นเอง สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะเครื่องนี้เดี๋ยวเปลี่ยนถ้าลองเปลี่ยนเป็นสีขาวปั๊บ นี่มันก็จะสวย มันจะได้ความแบบว่า อลังการถ้าร้านเราเรียกเราร้านแนวอลังการก็คือมันคอมเนี่ยมีหลายแนวแนวแบบเอ่อเรียบเรียบต่างคนก็ต่างความชอบไปนะครับเครื่องนี้ สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับก็เด่นๆเลยก็เป็น CPU นะครับที่บอกมาตั้งแต่ต้นก็คือ สิบสามห้าร้อย ไอ ห้า สิบสามห้าร้อย สิบสี่ core ยี่สิบ thread แล้วก็ตัวการ์ดจอที่เป็นสีขาวแล้วก็เป็นตัวที่มีไฟ อาร์ จี บี ของตัว Galax เป็นตัว One Click โอ ซี อาร์ จี บี นะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากบอร์ดอ่ามีบอร์ดที่เพิ่มขึ้นมาเป็นบอร์ด B เป็น บี เจ็ดหกศูนย์ นะครับจาก เอ็ม เอส ไอ แล้วก็ตัวแรมเนี่ยเหมือนเดิมแรมสิบหกกิกธรรมดาเลยไม่ได้เพิ่มแต่ว่าอย่างแรมเนี่ยเพิ่มเป็นสามสิบสองกิกเนี่ยก็เพิ่มอีกแค่แบบพันกว่าบาทเองนะก็คือไม่ได้เพิ่มเยอะนะครับก็อนาคตถ้าแบบเฮ้ยอยากเพิ่มแรมก็ก็เพิ่มใส่ไปได้แต่ว่าถ้าแบบเฮ้ยคิดว่าแรมสิบหกเนี่ยถ้าเล่นเกมออนไลน์ทั่วไปเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วนะแรมสิบหกอ่ะไม่จำเป็นต้องใส่สามสิบสองก็ได้นะครับอ่าสำหรับตัวหน่วยความจำเป็น storage M dot ทู ห้าร้อยสิบสอง กิก nvme ซึ่งไอตัวห้าร้อยสิบสอง กิกเนี่ยเราก็จะใส่เป็นพื้นฐานเรียกได้ว่าเกือบทุกเครื่องเลยก็ว่าได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องแบบอ่าสเปคสูงหรือว่า สามหมื่น สี่หมื่น นะครับตั้งแต่หมื่นกว่าบาท สองหมื่น ก็คือเป็นห้าร้อยสิบสอง กิกได้หมดแล้วนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นค่าความจุพื้นฐานเลยนะครับแต่ว่าถ้าเริ่มต้นจริงๆเราจะใช้สองห้าหกแต่ว่าส่วนน้อยที่จะเป็นสองห้าหกก็แบบเครื่องหมื่นกว่าบาทอะไรอย่างนั้นนะแต่ว่าถ้าจะเอาจริงๆใช้งานจริงๆควรใส่เป็นห้าร้อยสิบสองกิกไว้จะ work กว่านะครับเพราะว่าถ้าเปลี่ยนทีหลังอ่ะมันต้องถอดตัวเดิมออกไงทีเนี้ยถ้าไปเปลี่ยนทีหลังถอดตัวเดิมออกก็เท่ากับว่าตัวเดิมก็ต้องเอาวางทิ้งไว้ใช่ไหมล่ะมันเอาไปทำอะไรไม่ได้ถ้าเป็นยิ่งเป็นบอร์ด เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เนี่ยมันจะใส่ เอ็ม ดอท ทู ได้แค่ตัวเดียวก็คือถ้าถอดเปลี่ยนก็คือตัวเก่าอาจจะไม่มีประโยชน์เลยเพราะมันใส่สองตัวไม่ได้นะครับอ่ะ power ก็จะเป็นตัวเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับเป็นตัว Silver Zone มีอยู่แถวนี้ไหมนี่
ข้างหลังค่ะ
ก็เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวเคสเป็นตู้ปลาที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับที่พัดลมเขาเยอะมากนะครับพัดลมเดิมของเคสเนี่ยเจ็ดตัวเลยนะครับชุดน้ำปิดสามตอนอันนี้ก็คุ้นหน้ากันดีกับ Tsunami Coolman นะครับสีขาวเคสก็แพงกว่าปกติที่สามารถเลือกเคสได้ทั่วไปแพงขึ้นมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทแล้วก็ตัวชุดน้ำปิดสามตอนก็ สองพันห้าร้อย นะครับการ์ดจอเพิ่มมาพันหนึ่งอ่าบอร์ด พันห้าร้อย แล้วก็ power แล้วก็ CPU ใครที่อยากได้ตัว สี่ศูนย์หกศูนย์ เนี่ยเราก็จัดโปรโมชั่นไว้จริงๆมันได้ตั้งแต่ สองหมื่น ต้นๆเลยนะ ถ้าจัดกับ ไอ สาม เจ็ดสิบสอง อ่ะมันจะอยู่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย มั้งเออประมาณนั้น แต่ว่าถ้าที่เราขายดีๆเลยจะเป็นตัว ไอ ห้า Gen สิบสอง กับ สี่ศูนย์หกศูนย์ ในราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย อันนั้นคือขายดีมากนะครับ ไอ ห้า สิบสาม สี่ร้อย เอฟ อ่าใครที่อยากได้ gen ใหม่ก็คือเป็น Gen สิบสาม สิบสี่ เอ่อ สิบ core สิบหก thread ก็เป็น ไอ ห้า สิบสาม สี่ร้อย เอฟ กับการ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ อันนี้ก็ก็เริ่มมานะ การตอบรับที่สูงขึ้น เนื่องจากราคามันน่าจะแพงกว่ากันไม่เยอะ อ่า มันจะสูงขึ้นมาประมาณ สองพัน เออ ประมาณนั้น ก็คือจาก ไอ ห้า สิบสอง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย เป็น ไอ ห้า สิบสาม สี่ร้อย เอฟ เป็น สองหมื่นแปดพัน ก็เพิ่มมาประมาณ สองพัน อืม ประมาณ สองพัน กว่าๆ สองพันห้าร้อย หรืออะไรเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดก็จะได้เป็น ไอ ห้า สิบสาม ประมาณนี้เลยสำหรับเครื่องนี้ในงบ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย ถ้ามองโดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจ เพราะมันอยู่ในงบ สามหมื่น กว่าบาท แล้วก็ได้ขนาดนี้ได้ครบขนาดนี้นะครับ ก็ก็โอเคนะฮะ ใครที่อยากได้ตามแบบเครื่องนี้นะครับ ก็ทักมาสอบถามได้ หรืออยากปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมนะฮะ อยากลดตรงไหน อยากเพิ่มตรงไหนก็แจ้งมาได้นะครับ ราคาที่บอกไปนะฮะเป็นราคารวมจัดส่งแล้วนะฮะ น่าจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเครื่องที่ทุกคนเห็นในรีวิวนะครับที่เยอะๆเลยก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็คือส่งต่างจังหวัดหมดเลยนะครับ มีแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เข้ามารับหน้าร้านก็คือส่วนน้อยมากจริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าเข้าสะดวกเข้ามารับหน้าร้านก็จะได้ส่วนลดรับหน้าร้านด้วย ห้าร้อย บาทนะครับ รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเรียบร้อยเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องบวกเพิ่ม บริษัทห้างร้านหรือว่าอะไรที่ต้องใช้ใบกำกับภาษีสามารถแจ้งขอได้เลยนะฮะ แต่ว่าต้องแจ้งด้วยนะครับ เพราะว่าปกติก็คือถ้าถ้าไม่แจ้งก็ไม่ได้ออก เพราะว่าก็เหมือนห้างร้านทั่วไปที่จะเป็นบิลอะไรอย่างเงี้ยปกติก็คือถ้าขอใบกำกับภาษีก็คือต้องต้องแจ้งเลยนะครับ ออกมันไม่สามารถออกย้อนหลังได้ออกย้อนหลังได้ก็แค่ไม่กี่วันใช่ไหมภายในไม่กี่วันเท่าออกย้อนหลังนะฮะก็เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการใบกำกับภาษีก็แจ้งตั้งแต่ตอนสั่งซื้อได้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับเครื่องนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยฝากกดติดตาม BONMECOM2 ไว้ทุกช่องทางด้วยวันนี้ลากันไปก่อน กับบอลมีคอมทู จัดให้ครับผม